ครับสวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ราคาถังโรยข้าวนะครับ ที่ลูกค้าหลาย ๆ คนสอบถามไว้ในคอมเมนต์ครับ ถังมีอยู่สามไซส์ครับ ถังไซส์แรกอยู่เมตรสิบครับ ถังหน้ากว้างเมตรสิบใส่โรตารี่เมตรหกสิบก็ได้เมตรแปดสิบก็ได้ครับ แต่หน้ามันจะแคบ แล้วก็แยกท่อเอาครับ ราคาอยู่ที่หมื่นเก้าครับ ตอนนี้อยู่ที่หมื่นเก้าถัดมาเมตรหกสิบครับ ถังเมตรหกสิบใส่กับโรตารี่เมตรหกสิบก็ได้เมตรแปดสิบก็ได้ครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับสองหมื่นสี่พันห้าร้อยแล้วก็มีตัวเมตรแปดสิบครับ เมตรแปดสิบตัวนี้ ราคาอยู่ที่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์สี่สี่หกเจ็ดเก้าสองสองเก้า ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ต้องโทรมาสั่งจองไว้ก่อนครับ ตอนนี้เราทำไม่ทันครับ ครับโทรสอบถามกับเฮียสิงโตได้เลยนะครับ ตอนนี้เมตรแปดใส่โรตารี่เมตรแปดสิบครับ ครับ สวัสดีครับ